โอ้ยอะไรหรือยัง อย่าเมื่อถ่ายรูปกัน
นิ้วหายนะเมื่อกี้เจียเพชรหายแล้วนิ้วเรา
เฮ้ย อ๋อนอกจากจะมีต่างหู จี้เรายังมีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะจุ่ม สำหรับคนที่
จุ่มพลอย
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่ามี budget จำกัดทุกคนก็สามารถมาจุ่มพลอยได้เป็นพวงกุญแจพลอยแท้นะ
จุ่มได้ในราคา
ครับทุกคนในราคาหลักร้อยเท่านั้น199แล้วก็299ครับผม
yes sir
แหวนในตอน TikTok ไม่มีหรอลูกตอนนี้ไม่มีนะทุกคนใน TikTok
มาจุ่ม
เฮ้ยจุ่มเหรอ
อันนี้จุ่มยังไง
ไม่ก็เดี๋ยวเรา อย่างงี้ไงใช่
หรอแล้วเราจะจุ่มให้เขายังไง
ก็เดี๋ยวพอเขายืนยันออเดอร์ใช่ไหมเขาบอกกดแล้วอะไรเงี้ยเราก็จุ่ม ไปส่องมาแหวนน่ารักมากทุกคนอยากได้แหวนทุกคนก็สามารถ
อันนี้ไง
ติดต่อทางอจของโอปอจิวเวลรี่ได้เลยครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยหลักๆที่พวกเราจะมานำเสนอก็คือเป็น ต่างหูเป็นต่างหูดวงดาวนะครับทุกคนซึ่งแต่ละสีนะมีความหมายด้วยแล้วก็มีความหมายแตกต่างกันสำหรับใครที่อยากจะเสริมเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถสังเกต
เป็นเด็กเต้นเหรอ
เป็น เฮ้ยโฟกัสแหวนโลกเหรอ แต่ถ้าทุกคนอยากอุดหนุน
เบฟขยับไปหน่อยได้ไหมอย่านั่งจ้ำม่ำตรงนี้
สามารถ
นั่งจ้ำม่ำ
มาดูได้เหมือนกัน ที่อจใช่ไหมอจของโอปอจิวเวลรี่นะครับ
ถูกต้อง แต่วันนี้แอนดริวกล้ามาแบบนี้ต้องมีอะไร
มีโปรเด็ดๆให้ทุกคนดูกัน
เราใช่วันนี้ จะรอทางโอปอตั้ง flash sale ก่อน
โอ เคครับ spoil ก่อนว่า
ทำฟิลที่ปอสั่ง
สั่งแล้วครับไม่สั่งแล้วจริงเหรอคุณพี่อย่ามาพูดล้อเล่นนะ
ให้โอปอเช็คหลังบ้าน
ตอนนี้ใครเช็คหลังบ้านครับผม
เช็คหลังบ้านหน่อยเดี๋ยวจะจุ่มอย่างเงี้ย สั่งแล้วเหรอทุกคน
ใช่ไหมช่วยกันแชร์ไลฟ์กันหน่อยนะคร
ทุกคนไปเรียกมิเมัมา
บ
คิดถึงมิเมจัง
กดแหวนตรงไหนกดแหวนค่อยไปกดที่อจนะครับทุกคนอะไรนะจี้อะไรนะจี้ นอกจากจะมีต่างหู จี้เรายังมีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะจุ่ม สำหรับคนที่
จุ่มพลอย
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่ามี budget จำกัดทุกคนก็สามารถมาจุ่มพลอยได้เป็นพวงกุญแจพลอยแท้นะ
จุ่มได้ในราคา
ครับทุกคนในราคาหลักร้อยเท่านั้น199แล้วก็299ครับผม
yes sir
แหวนในตอน TikTok ไม่มีหรอลูกตอนนี้ไม่มีนะทุกคนใน TikTok
มาจุ่ม
เฮ้ยสุ่มเหรอ
อันนี้จุ่มยังไง
ไม่ก็เดี๋ยวเรา ยังไงใช่
หรอแล้วจะจุ่มให้เขายังไง
ก็เดี๋ยวพอเขายืนยันออเดอร์ใช่ไหมเขาบอกกดแล้วอะไรเงี้ยเราก็จุ่ม
ให้แอนดริวเลือกเลยอยากได้ไหน
แหวนมีกี่สีได้ครับแหวนมีหลายสีมากครับทุกคนถ้าทุกคนอยากเห็นเยอะกว่านี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะไปดูได้ในบ้านในบ้านสีชมพูชมพูในแฟกนะครับผมปากดีนะครับแต่ว่าน่ารักนะครับผมก็ได้มาจริงๆก็คือแอนดิวทุกคนถ้าเรา
อันนี้กับมีเม่น้อง
manifest หรือว่าตั้งใจที่อยากได้อะไรแล้วเราภาวนาเนี่ย
แยกเอาไว้อันนี้ของนี้ของน้องหมด
มันจะได้มาจริงๆนะ ใช่ไหมแอนดิว
มีเมย์กับมีกัน
จุ๊บเปลือก อยากจุ๊บจมูกใหม่บ้าง
ก็คือตอนเนี้ย คือถ้าเกิด
ตัวสั่นไปหมดเลย
ก็คือซื้อของได้เลย
ทุกคนรู้ว่ากล้าเก่งมากเวลาที่แอนดิวจุ๊บจมูกกล้า
ที่น้องขาดก็คืออย่าง
เพราะว่ามันยังไม่เข้าที่
ปกติเวลากล้าจุ๊บปากกล้าจะจุ๊บหน้าตรงแล้วเดี๋ยวนี้กล้าตะแคงจุ๊บ
ใช่ทุกคนแต่ก่อนจุ๊บปากอ่ะ
ว่าตอนนี้จมูกมันโด่งเท่ากันแล้ว
แต่ก่อนจุ๊บปากใช่ไหมก็จุ๊บหน้าตรงได้ตอนนี้ต้องเงี้ยเพราะว่า
จมูกกันอยู่
ไม่ได้เลยแต่มันเหมือนดาบชนกัน <laughs> บ้านเขียวบังนะ